สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูต่ออีกสูตร <laughs> โอ้ย เอาสูตรที่มันเข้าก่อนเนาะ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะ คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ประจำวันที่หนึ่งทับห้าทับหกเจ็ดเดือนห้าเข้ามาแล้วจะหมดปี อีกแล้วบนหนึ่ง จะเอาสูตรแปดตัวหรือเก้าตัวก่อน เอาไปที่แปดตัวก่อนเนาะ เลขที่ออกก็คือ ย้อนดูก็คือ เก้า เก้า เจ็ด หก สอง แปด เจ็ด แปด เราจะใช้หลักนี้ หลักร้อยบวกสี่ สิบบน บวกเก้าคงที่ หลักร้อยบวกสี่ นะคะ ก็จะประมาณนี้ เอาสอง หก สองนะคะ หก สอง หก สอง หก สอง อาจจะผิดก็ผิดแล้ว โอ้ยเอาสี่แต้มมาอันเดียว ก็คือ สองบวกหกบวกเก้า เท่ากับเจ็ด แปด หกบวกสี่ เท่ากับ ศูนย์หนึ่งหก เจ็ด ประมาณนี้จับคู่ก็คือเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดหก แปดเจ็ด แปดชุดนะคะ ตัวนี้แปดชุดตรง ก็จะประมาณนี้นะคะ แปดชุด เลขที่ออกไปก็คือ แปดหนึ่ง สี่แปดหนึ่ง หกบวกสี่ เป็นศูนย์ ศูนย์บวกสี่ก็เท่ากับสี่ หลักร้อย ก็ก็คือที่ เอาไปที่หกแปดหนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่ง สี่แปดหนึ่ง หลักร้อยก็ผิดนะคะ หลักร้อยเราก็ผิด หลักสิบ หลักหน่วยมา ต่อมาดูเลขที่ออกก็คือ เราไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ตัวนี้เนาะ เอาจ้อๆโลดคือสี่แปดหนึ่ง สี่บวกสี่ สิบบวกล่างไปที่เก้าศูนย์ บวกเก้าคงที่ ก็คือ แปดบวกหนึ่งบวกเก้า เท่ากับแปดเก้า ที่ออกไป สี่บวกสี่ เท่ากับแปด เก้าสี่ห้า โอ้ย เหมือนฝนจะตก จับคู่ก็คือ เราจับคู่ก็คือแปด แปดเก้าเป็นตัวกลับนี่ แปดสี่ แปดห้า เก้าแปด เก้าแปด เก้าเก้า เก้าสี่ เก้าห้า หลักร้อยของเราก็คือหนึ่งบวก สี่เท่ากับห้า บวกสี่เท่ากับเก้าเอาแค่นี้แหละ กันหลุดกันหลุด ก็คือหนึ่งเก้าแปด ห้าเก้าแปด เก้าเก้าแปด ไม่มีหกนะ หลักร้อยของเราเราจะใช้ เอาเอา เราจะใช้สี่เนาะ สี่บวกหนึ่งบวกเก้าเท่ากับสี่ ห้าหกเจ็ด ชนที่ห้า เอาสองสูตรนี้ชนกันดีกว่าบางทีก็ผิดเลย บางทีก็เข้าบางทีก็ผิด แต่สูตรใช้หลักพันบวกหลักร้อยบวก หลักสิบไม่เข้าเลยไปชนที่เก้าก็เลยเน้นไปที่เก้า ประมาณนี้แปดชุด เลขที่ออกไปก็คือเก้าแปด ห้าเก้าแปด หลักร้อยมาที่ห้า ชนกันที่ห้า ต่อมาต่อมาต่อมางวดจะเอาแล้วนะ <laughs> เอาจริงๆแล้วนะตอนนี้ ห้าเก้าแปด ทำกลางคืนเนาะห้าเก้าแปด ล่างไปที่เจ็ดเก้าแม่ ไปเป็นบนเนี่ยนี่ทำสูตรไปชนที่เจ็ดเก้าแปดเก้าไม่สุด เอ้ย ใช้เหมือนเดิมตัวนี้ตัวนี้บวกเก้าคงที่ ห้าบวกสี่ คงที่ ก็คือเก้าบวกแปดบวกเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดแปดบวกแปดเป็นสิบหก เจ็ด อ้าวเจ็ดจะมาอีกไหม ห้าบวกสี่ กับเก้าศูนย์ห้าหก เก้าบวกหนึ่งบวกห้าบวกหนึ่งนะคะ บวกห้าบวกหนึ่ง จับคู่ก็คือหก เก้า หกศูนย์ หกห้า หกหก เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดหก จะประมาณนี้ หาหลักร้อยก็คือแปดบวกสี่ แปดละเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สองบวกสี่เท่ากับหก เราจะเอาหลักร้อยตัวนี้เนาะ เอาที่ห้าบวกแปด บวกตรงไหนล่ะ ตรงนี้เนาะ ห้าบวกแปด บวกเก้า เก้าบวกแปดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สาม สี่ ห้า เอ้ย หลักร้อยมาสอง แต่ทำไมอีกสูตรได้เก้า อีกสองสูตรชนที่เก้า เอาสองนี่แหละ สอง หก ห้า หก หก เก้า แปด หก ห้า เออ <laughs> เลขพี่น้องไม่อาจจะมาหรือว่าจะมาตัวนี้ หรือจะตัวนี้ตัวนี้ หกศูนย์เหรอ อืม เจ็ดห้าบอก เดี๋ยวค่อยว่ากัน ได้แม่นๆก่อน <laughs> ให้แม่นๆมาก่อน ตัวนี้นะคะ ชอบไหม ที่จะมาเจ็ดหกนะ ชอบตัวนี้นะ หกห้า ถ้าจะมาด้วยกัน เหมือนแปดเก้า เหมือนเก้าแปด สองเจ็ดห้าบ่ มันอาจจะมา หกเจ็ดห้า อันนี้เลขเรียงเลย แปดเจ็ดห้า ส่วนใบที่สอง ส่วนที่สองนั่นหลักร้อยเอาเนี่ย สองหาง ชอบก็จัดขัดข้าผ่านนะคะ ดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า